เรื่องมาตรฐานการดูแลความปลอดภัยนะคะ มั่นใจได้ว่ามาที่นี่แล้วปลอดภัยแล้วก็จบค่ะ
คือไม่เจ็บเลย แผลก็เล็กนิดเดียว คือดูดครั้งเดียวก็คือจบเลย สวยจบเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัว มาได้เลย ครั้งเดียวที่เดียวแล้วจบเลย
ไม่เสียดาย เห็นผลทันตาเลย ถูกใจมากเลย
ชอบมากค่ะ พนักงานบริการต้อนรับดีมากน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองกับลูกค้ามากเลยค่ะ รักเลยค่ะ
คอยติดตามผลตลอดเวลา ถึงเวลานัดก็มีผู้ติดตามให้อะไรเงี้ย บางทีเราเผลอเราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนติดตามตลอดเวลาดูแลดีมากค่ะ
พี่เจ้าหน้าที่ก็จะคอยโทรถาม support จิตใจตลอดโทรถามว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เตยขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการดูดไขมันที่นี่ค่ะ จบเพียงครั้งเดียวแน่นอนค่ะ